สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ หลังจากที่ไปที่นาจำปาดงมาแล้วนะคะ ไปวังปู่ปาริจิตมานะคะ ก็แวะมาที่คำชะโนดค่ะ พาแม่พาเพื่อนนะคะ มาไหว้องค์ปู่ศรีสุโธนะคะ เจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมานะคะ ก็ได้โอกาสจังหวะที่สะดวกที่จะมานะคะ เดี๋ยวยายหน่อยจะพาเข้าไปข้างในค่ะ ไปเข้าไปข้างในกันค่ะ เดี๋ยวยายหน่อยจะพาเข้าไปข้างในกันค่ะว่ามันมีอีหยังแน่นะคะ ก็หลายปีแล้วเนาะไม่ได้มา ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวยจังเลยลูก ขออนุญาตถ่ายนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะ ใส่ชุดสีขาว คนนู้นก็สวยดูค่ะ มีแต่คนงามๆ มีแต่คนสวยๆ สวัสดีค่ะ นาคีน้อยค่ะ นาคีน้อยออกเข้าไปยังลูก
เข้าไปแล้วค่ะ
ออกมาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เขาถอดรองเท้าไว้นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค
ครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินทางมาถึง
แล้วค่ะ
คำชะโนดแล้วนะครับ อยากมีความประสงค์จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรกับเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองคำชะโนด ก็ขอเชิญท่านมาบูชาจากตรงนี้ได้เลย
มีประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชา ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ มาลัยสด พานบายศรีพญานาค เชิญทางนี้ได้เลยครับ
ถึงแล้วค่ะคำชะโนด แม่เดินไปก่อนแล้วนะคะ ยายหน่อยมัวแต่ถ่ายคลิปก่อน ฟ้าวไปก่อนพี่น้อง ฟ้าวไปก่อนเด้อ สิบ่ทันเพิ่นค่ะ สิบ่ทันเพิ่นปะ มากับแม่ ค่อยมากับแม่ มากับเพื่อนสาวด้วยนะคะ พลาดค่ะ ขอภาพติดเข้ามาในกล้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เทวดานางฟ้า นางฟ้านะคะ นางฟ้าขอบคุณมากค่ะ มีแต่คนงามๆ พี่น้อง สวัสดีค่ะ แล้วได้โชคกันบ่ล่ะ
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ย โชคดี
ได้สามตัวตรงอยู่ค่ะ ฮะ เอ้ย ร้านมา 87 ค่ะ
เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาจ้า
มานำกัน มานำกันเนาะเฮา สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเด้อ ลงยูทูบนำกันเนาะ บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ใจดีจังเลยนะคะ คนมาเยอะนะ ดูนะคะรอยพื้นถางนะคะ ก็ดูโล่งนะคะ ดูเตียนโล่ง แต่ก็เตียนโล่ง อุ้ยเจอกระรอกด้วยหนุนเจอกระรอกด้วย เห็นไหมคะ เห็นกระรอกไหม ตรงนี้เราก็มาอยู่ตรงต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ มาบูชาเจ้าปู่ศรีสุโธนะคะ ก็ตรงนี้คิดว่าใครๆที่มาคำชะโนดต้องมาที่นี่เนาะนะคะ ก็มีนี่แหละค่ะ ต้นไม้ใหญ่ต้นมะเดื่ออุดมสมบูรณ์นะคะ เห็นกระรอกด้วยแต่การที่ก็เห็นกระรอกตัวหนึ่งนะคะ มาขอโชคขอลาภขอโชคขอชัยขอพรจากปู่จากงานนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะยายหน่อยมาเจอ FC ค่ะทักยายหน่อยขนลุกเลยดูจริงๆอ่ะดีใจยังเลยมีคนจำได้ ขอบคุณมากนะคะ ที่จำกันได้นะยายหน่อยยายหน่อย กอดกอดกอดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณมากค่ะอย่าลืมช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ โอ้เหรอคะลูกชายลูกชายมาขอพรเหมือนกันใช่ไหมคะโชคดีจังเลย
มาจากอุทัย
โอ้เหรอคะ
แม่มาจากราชบุรีแต่เป็นคนอุดรนะแต่ไปอยู่นู่น
มาจากบึงกาฬค่ะ
จ้า
นะดีใจยังเลย
ดีใจดีใจ
น้ำตาไหลน้ำตาไหลเลยเจอกันนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่บอกว่าทางออกชม ห้องพระโรงปู่ย่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนทางนี้ก็ห้ามเดินผ่านนะคะ ก็เพิ่นนาสิเรียกอะไรนะ น่าจะซ่อมแซมเนี่ยเนาะทางนี้ผ่านไม่ได้นะคะ เราก็จะเดินไปทางนู้นนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงดนตรีคืออะไรคะเพิ่นแห่บั้งไฟพี่น้องเพิ่นแห่บั้งไฟล้อมรอบคำชะโนดนะคะเพิ่นแห่บั้งไฟพูนขบวนนะคะ เห็นไหมคะขบวนบุญบั้งไฟ ข้างบนก็แห่บั้งไฟพี่น้องเอ้ยดูต้นชะโนดต้นนี้ค่ะ เขาจะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นไทรนะคะ ต้นไทรหรือต้นอีหยังเนาะพี่น้องโอบอุ้มเพิ่นไว้นะคะ ดูค่ะ ดูข้างบนโน้นเบิ่งเอาเด้อไผมีโชคมีลาภพี่น้องเอ้ย มองเห็นอะไรไหม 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 เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเห็นหยังก็ได้ หายอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวจริงๆ คนหายไปไหนหมด ไม่มีใครสักคนเลย รีบเดินก่อนค่ะ ตอนนี้อยู่คนเดียวนะคะ เขาเดินหนีหมดเลย ระหว่างทางเดินมาค่ะ มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ เพิ่นทำอะไรเนี่ย หือ เอาตั้งใช่ไหม ว่าใครจะตั้งเงินได้ไหม ใช่ไหม ตั้งป๊อกเลย แรกตั้งในช่องสีขาว เพิ่นกะอยู่นะคะ เพิ่นอยู่เพราะว่าตั้งง่าย แต่ยายหน่อยลองมาตั้งกับที่ว่าเป็นพื้นธรรมดานะคะ เป็นพื้นธรรมดาก็อยู่ อยู่พี่น้อง ตั้งป๊อกเลยค่ะ บ่ไปไสนะคะ แสดงว่ายายหน่อยมีโชคมีลาภเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องในกล้องเด้อ ผู้ใดเห็นหยังก็ซื้อเอาตามนั้นเด้อพี่น้อง ตาไผตามันเด้อ นี่นะคะ มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำ เพิ่นก็พากันตั้งเหรียญกันพี่น้อง ยายหน่อยก็เลยลองตั้งเบิ่งคือกันพี่น้องนะคะ ตั้งดู ดูเหมือนกันค่ะ ยายหน่อยตั้งได้ค่ะ ดูเหรียญมียายหน่อยเหรียญใด นี่ค่ะ เห็นไหม นี่เหรียญยายหน่อยนะคะ นี่เหรียญยายหน่อยที่ตั้งนะคะ นี่เห็นไหม ตั้งต้องมองอยู่พี่น้อง ไม่ได้อยู่ในเหลื่อมไหน ไม่อยู่ในช่องนะคะ อยู่ตรงที่เรียบๆ เลย ที่เรียบๆ ไปตั้งได้นะคะ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ของเราค่ะ ยายหน่อยเอาเหรียญของท่านมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ โชคดีโชคดีทุกคนเด้อพี่น้องที่มานำกันนี่ ต้องตั้งซากลากพี่น้อง ดักเจ้าตั้งได้บ่ล่ะ
ได้อยู่จ้ะ
ตั้งได้อยู่แม่นบ่ โอ้ โชคดีโชคดีเด้อ มาเจอ FC ทางออกก็มาเจอกันพอดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ มีบุญวาสนาหวังว่าเราได้เจอกันอีกเนาะ มา 6 เดือนค่ะ รอบนี้มา 6 เดือน
6 เดือนเลย
แล้วไปรอบนี้ก็จะไปแค่ 3 เดือนก็กลับมาใหม่
เส้นก็โพ
ดูค่ะยายหน่อยว่าจะปล่อยปลาไหลนะคะ ปลาไหล อันนี้ปลาไหลไข่ เห็นเป็นเลข 8 อีกแล้วเห็นไหม
นั่นเห็นไหม
เห็นเป็นเลข 8 อีกแล้ว
81 เห็นไหม เห็นไหม เป็น 8 แล้วค่ะ เห็นไหม
เห็นไหมเป็นเลข 8 อีกแล้วค่ะ
เพิ่นได้โชค
เพราะวันนี้รู้สึกว่าไปไหนเจอแต่เลข 8 ไง เพราะว่าจะมาปล่อยเพิ่น เพิ่นก็ให้เลข 8 เลย
แม่น
ส่วนตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ก็เป็น 0
0
0 9 นะคะ นะ
908
จะมาด้วยพี่น้องนะคะ เนี่ยยายหน่อยว่าจะกะไปปล่อยเพิ่นเลย มันเป็นเลข 8 พอดีเห็นไหม วันนี้เห็นแต่เลข 8 เอาตัวนี้ค่ะ นะคะ นี่แหละนะ เอาตัวนี้แหละนะ ไข่ใช่ไหมคะ
จ้า
ถ้าเราปล่อยคู่นี้ ถ้าเราปล่อยได้เป็นร้อยเป็นพันตัว เป็นร้อยเป็นพันชีวิตนะคะ เพราะยายหน่อยเป็นคนไม่กินปลาไหลนะคะ ก็จะปล่อยปลาไหลค่ะ เดินชมบารมีองค์ปู่ศรีสุโธก็สมควรแก่เวลา ยายหน่อยขอลำลากลับบ้านละเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย